ไม่เท่าไหร่ผู้หญิงจะน่ากลัว ก็เลยจัดทำไปขออนุญาต ผู้ใหญ่กึ้งนะคะ แฟน
กึ้งกึ้ง
กึ้งแฟนพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะ
ผู้ใหญ่กึ้ง
ว่าจะทำห้องน้ำให้โอเคไหมบอกโอเคทำได้เลยลุงก็เลยมาขุดเลยนะคะ ข้างบนหมุนทุกช่องโอ้เสียดายลุงไม่ได้ไป เมื่อวานนี้ลุงไม่หมุน
ทุกงานเลยป้าสมร ตักดิน
บนเขาดูไม่ได้เลยหมุนทุกช่อง
ใจเย็นๆใจเย็นๆบอกกันก่อน
เมื่อกี้ป้าก็ติดตามช่องกัปตันอยู่ช่องกัปตันก็หมุนนะคะ
โอ้ย ขันลำบากเลยขันยังลำบากเลยมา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  เห็นแล้ว
เห็นแล้วลงให้ยังชวบเดียว
มา ขึ้นมาขึ้นเองด้วยไม่ได้ไม่ได้ดึงขึ้นเถอะ ลงเองขึ้นเองเลย
แต่ว่ามันยังเกาะ
เราดีใจที่เราได้แกล้งสว
โอ้นี่คือจุด
เพราะสวนี่แหละทำให้เราลำบาก
หยุด
ลบไป ลบไปสว
ไม่ใช่สวสาวสาวคนละอย่างเออ
สาว สาวเลยสาวสวยก็ไม่ได้
ของลุงจิมไม่หมุนใช่ไหมคะ
โอ้
ของลุงจิมไม่หมุนเนาะทุกช่องหมุนหมดเลยนะเราของ
แสดงว่าลุงจิมดูด ดูดอันนั้นดูดสัญญาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสวเดี๋ยวก่อนสวสวอย่าเพิ่งยุ่งยุ่งทุกเรื่องนะสว มันลำบากเพราะสวนี่แหละ
สวรับ
เอา
สวรับเต็มๆนะคะ เพราะฉะนั้นสวต้องห่างๆ
ดูนะคะไม่ได้
ลบลบลบ
หมุนช่องหมุนหมดเลยใช่ไหมอืม
วนเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ช่องลุงยิงขึ้นไปชัดอยู่นะ ถือว่าได้เมื่อวานนี้ก็เลยว่าจะให้ลุงขึ้นไปจะได้ดูภาพข้างในข้างบนด้วยเผื่อมันชัดเนาะ
ดูได้ช่องเดียวคือกัปตันอ้าวดู
กัปตันก็หมุนค่ะ แต่เขาบอกว่าลุงจิมมี่ดูได้ไม่รู้ช่องไหนเป็นช่องไหนแต่ป้าช่องกัปตันเมื่อกี้ก็หมุน
ลุงจิมมี่ก็เบอร์เบอร์
หมุนหมุนทุกช่องถ้าไปตรงนั้น
สวคือสวยเว้ยวะสัน สวคือสวยเว้ยลุงทำอะไรคะลุงทำห้องน้ำให้ลุงดอนนะคะ เมื่อกี้เจอแรกลุงก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าลุงปวดท้องค่ะทุกคน พอลุงปวดท้องเสร็จแล้วลุงก็หาห้องน้ำหาไม่เจอพอจะเข้าในป่าลุงป้าก็บอกว่าในป่ามีคนหาตาเยอะมากนะคะเดี๋ยวลุงนั่งเดี๋ยวพลาด ลุงก็คิดไปคิดมาขุดห้องน้ำดีกว่าค่ะดูความคิดนะคะก็จัดการก็เริ่มเลย
และต่อไปเราจะ
สาเหตุสาเหตุที่ลุงขุดนี่หมายที่ลุง
ง้อ ไม่อยู่ขายชาไม่ได้พีเหรอคะตั้งช็อปไว้ทำไมเนี่ย
ตั้งช็อปไว้ตรงนั้นรอ
ฮะตั้งช็อปไว้แล้วปิดไว้
เดี๋ยวค่อยกลับไปค่ะ
ขนมแรงไว้ก่อน
จะไม่อยู่ก็ไปหรอป้าเพราะไม่มูเนาะ
ตั้งช็อปไว้แล้วมาหาเห็ดคลิปไม่พี่ดวง
เหงา
ข้างล่างนี่แหละ
หนูเหงา
โอเคค่ะทุกคนลุงก็ ลึกลงลึกลงนะคะ
แน่ๆดินน่ะไม่ต้องห่วงหรอก ได้ขุดแน่ๆไม่ต้องไปโกยเดี๋ยวมันเหนื่อยเดี๋ยวจะให้มาโกยข้างล่างเลย
ใช่ค่ะลุงไม่ค่อยอยู่นิ่ง
เขาจะโกยไอ้ถมท่ออยู่
นับเลยเนาะ forty-three forty-four
ทำไมช้าลงอ่ะช้าลง
forty-one
ช้าลง
อ๋อลุงจะทำห้องน้ำชั่วคราวให้เอ่อยูทูบเบอร์วันนี้มีผู้หญิงมาเยอะค่ะลุงก็เลยคิดว่าผู้หญิงจะลำบากก็เลย
thirty-six
ขอ
อ่า
แม่ผู้ใหญ่เป็นที่เราไม่ได้ขอให้ลงมาลงสักสองคน
forty eight forty-nine fifty อ่าเหนื่อยยัง fifty-one
ให้ร้อยไหว
fifty-two ร้อยครั้งอยู่เนาะ fifty-three
ผมคิดว่าลืม ไปหาหมองนอนละบัด
โอเคพอแล้วพอแล้ว
ไม่รอวันเด็กแล้วลุง
ไม่รอวันทันเล็กแล้ว
ขึ้นมาสิครับ
เขายอมแพ้เอา
มา
สุดยอดไปลงไปที่พี่ละวันเดี๋ยวพี่พี่ละวันลงเดี๋ยวผมจะลงด้วย
พอแล้ว
เอากี่รอบลงไปก็กุงโกะเลยเอา
ยิ่งกว่าพี่ต้นหอมอีก
พอลงไปก็เล่นท่าเลยครับข้างล่างเอา
อันนี้อันนี้ไลฟ์ย่าใช่ไหมของแอนกับของเนี่ยถ่ายคลิปอ๋อถ่ายคลิปได้ได้
น่าจะหมุนนะหมุนเป็นพักๆมันก็หมุนบ้างชัดบ้างนะสัญญาณมันไม่ค่อยดีเลย
พอพอไหม
มันลงมันลงไม่ได้
พอไหม
พ่อเหรอลุง
สองท่อน
พอแล้วสองท่อน
หรือเปล่า
จริงนะมันก็ท่อนประมาณ
สวัสดีจ้ะ
จริงนะ
อันนี้ไม่ได้ย่าถ่ายไว้เดี๋ยวเอ็มเอาไปลงให้เอ็มมีที่ลงอยู่
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องพี่แอนและทีนะคะตอนนี้น่าจะ
มี
เกือบได้แล้วเนาะสองท่อนค่ะสองท่อนข้างใน
นะคะเดี๋ยวย่ากำลังจะ
ป่านนี้หอบแฮกๆ
อัปโหลดคลิปนะทุกคนไม่ได้สัญญาณแต่ให้ย่าถ่ายไปก่อนถ่ายเก็บไว้เลย
มีลูกเขย
เดี๋ยวเขาไปลงทีเดียว
ช่วยกันหามลงมาได้นะคะ
เคยขึ้นไปด้วยใช่ไหม
ใช่ลูกเขยขึ้นไปด้วยนะคะยังไงเป็นอะไรก็ลูกเขยหามลงมา
ก็เคยหามลงมาใช้คำว่าหามเลยเหรอ
ตอนนี้เลยนะ
ใช่ลูกเขยก็ขึ้นไปด้วยไม่ต้องห่วงจริงๆนะคะ
ลอยไม่ช่องนี้อ้าวคอมเมนต์หายหมดอ้าวเมื่อกี้คือคอมเมนต์รัวๆคอมเมนต์ไปไหนคะคอมเมนต์คอมเมนต์หายมีแต่คอมเมนต์เก่า
คนภาคใต้
อืม
เห็นย่าหนิงมา
อีสานมา
ย่าหนิงไปกับเขา
ไปกับเขาเหรอ
จ้า
จะหนิงขึ้น
ขึ้นขึ้นแย่หนิงสาวฟานแอน ผู้หญิงคนนี้ใครประมาณนี้
สามคน
เขาแยกทีมกันแล้วเขาแยกทีมกันแล้วข้างบนเขาแยกทีมกันแล้ว เอฟ ซี บอกนะคะ แต่
สวัสดีทุกท่านนะคะโอ้ฝากช่องน้องใหม่ด้วยค่ะฝากช่องพี่อ๋อรัชนีด้วยนะคะน้องใหม่ค่ะดันดันสามหมื่น น้องใหม่น้องใหม่
อะไรนะ
เอาฝากช่องคุณยายสมรด้วยนะคะยายสมร Channel นะคะดันดันกี่หมื่นยายเอากี่หมื่นพี่ยาวแสน
สามร้อยครบหนึ่งหมื่น
โอ้ยายสมรเลยสามร้อยครบหนึ่งหมื่นนะคะติดตามแกด้วยนะคะเมื่อกี้แกก็ช่วยลุงขุดหลุมอยู่ค่ะเอ๊ะทำไมคอมเมนต์หายงงมาก
สามร้อยครบหมื่น
นึกว่าคอมเมนต์ไม่มี
ลุกขึ้นมาทำห้องน้ำอยู่บ้านท่านอย่านิ่ง
ปิดปิดคอมเมนต์หรือเปล่า
ปั้นห้องน้ำให้ท่านเล่นให้ท่านให้ท่านเข้านะคะ ใช่ไหมลุง อย่านะอย่านะกำลังร้อนอยู่ในที
อย่าพูดเยอะ
อย่าพูดเยอะนะอย่านะ
ไปมีเบอร์ไทยบ้านนอกไหม
ไทยบ้านนอกเหรอลุง เอ็มเดอร์ เอ็มเดอร์เหรอมีแน่นอนเอ็มเดอร์
เอ็ม
ไทยบ้านนอกโทรให้หน่อย
ไทยบ้านนอกไหมเอาเบอร์ไทยบ้านนอกให้ลุงหน่อยเอาเดี๋ยวเอ็มโทรให้จ้า
ที่รับบอกว่าข้างบนดูไม่ได้สักช่องค่ะมันหมุนทุกช่อง
สี่ที่ห้าค่ะ จำเอ่อแอนจะใส่รูปโปรไฟล์จะเป็นแอนใส่แว่นค่ะ
อ๋อพิมพ์ช่องนะเสริมจะขึ้นช่องน้าตายห่วย
พิมพ์พิมพ์ช่องแอนจะขึ้นแนนกกอก
เดี๋ยวเราต้องพยายามลงคลิปลงคลิปบ่อยๆ ลุงทำห้องน้ำที่ไหนครับทำที่เถียงนาพี่ดอนนะคะทำที่เถียงนา จัดการเป็ดที่คาน้ำตาย สร้างสีสันนะคะ ให้เพื่อนมาโหลดเพื่อนเพื่อนก็อยากมาลุ้นว่า ลุงทำอะไรบ้างนะคะ จะได้ดูนะคะ จะได้จะได้บะหูหนวกตาบอดเด้อมาเบิงเอา เป็ดกระได เฮ้ยลืมลืมช่องเขาได้เนาะนี่ โอ้ลืม ลืมว่าช่องลุงได้นี่ อาเอ็นน้องสาวพ่ออาชิ ใช่ค่ะ หาไม่เจอค่ะห่วย ค่ะบนเด้จัดไปให้ดู หาผัวคอยให้แน่ อืม หาแต่หาคุณอ่ะ
เว้า
พิมพ์ว่าแอนกกอก
เอ้าเขาจะเคลียร์ลงอยู่เรื่องไปทุบไปทำไม ไม่ไม่เคลียร์ลงแล้วเหรอ
ลุงเขาให้เหยียบ
แล้วมันละเป็น หาผัว
มันสิกลายเป็นหาผัวให้คอยแน่บอกเหรอ ลุงไม่เคยว่าขายอ๋อค่ะ
ถ้า ถ้ามีโอกาสก็ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
แต่ช่องน้าเสริมกกอกหาไม่เจอออก คนหาให้แน่เด้อซอยซอยช่วยช่วยดันด้วยนะคะ ช่องน้าเสริมกกอกนะคะ
พอหลังคาเสร็จก็เดี๋ยวจะ ล้อมล้อมอ่า
ใครว่ามา ไม่ได้มาบัตรเสือกที่นี่ประกาศอยู่น่ะจะไม่ได้
ของพี่สาวแอดเอ็มก็ลงทะเบียนแล้วนะคะฉีดวัคซีน โมเดอร์นา
เห็นหรือว่าเห็น
จะฉีดประมาณเดือนตุลา
ว่าทางอำเภอเขาขอความร่วมมือ
แล้ว แต่ว่าเราน่ะไม่มีหนังสือเป็นแผ่นเป็นแผ่น เป็นกระดาษ
ไม่ได้อ่านทุกคอมเมนต์ก็อย่าว่ากันนะคะ
ไปหา เจ้า อะไรพี่อ๋อเรือสองอีกแล้ว
เพราะว่าเราน่ะได้ยินจากปากผู้ใหญ่ว่าเขาขอความร่วมมือ
จากเสียงตามสาย
จากเสียงตามสายที่เราโผล่นะบ้าน
มันก็รู้
เมื่อเช้านี่ก็ไม่ใช่เมื่อเช้านี่ก็ผู้ใหญ่ก็ไปแจ้งที่โน่นที่ที่กับที่หน้าร้านมาต่อยเนาะ
ดำแถมยังมี เรือเก่า
แม่ดากกอกกระเบานกกกอก เบานกกกอกกับแม่ออฟกกอก ป้าดสองแรงแข็งขันร่วมแรงร่วมใจนะครับ
จะขาดได้มันจะขาดได้เนี่ย
เป็นงานเป็นการทีเดียวนะทุกคน ไม่ธรรมดานะฮะ
ถูกไหมเนาะถูกว่า นี่นี่นี่ประวัติมันนั่น คือยังบอก
ช้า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 
ได้ไหมนี่
ให้รวยถอยหลังนี่ไม่เอาเนี่ย
อีกนิดนึง
เฮ้ยดูดีจัง
สีดำนะไม่เอาค่ะ
ดูดู
หมอหนุ่มก็ไปดูดูช่วย
ผู้ไหนบอกนี่
แม่นบ่ล่ะ
โอ้ยดูดีจัง
พอดีแล้วพอดีแล้ว
นี่บอนี่บอ ขยับเข้ามาใหญ่ๆๆหลายๆเลย
นั่นแหละ
เอาอีกนก
ใครมาดูแม่จำลองด้วย
มา
ได้แล้วได้แล้วพอดีเลย
เรียบร้อย ตอกโป๊กโป๊กโป๊ก นี่คือส่วนของประตูนะทุกคน
ถ้าถ้าแม่มาวันแรกไม่ได้กินดอก เอฟ ซี คะดูหน้าแม่จำลองนะทำไมถึง
มาอาตะปูไปไหนคอนไปไหน
อันนี้นะแม่ผู้ใหญ่เคยตอกเป็นขีดก็ไม่เข้าแม้แต่เล่มเดียว
เหรอ งอหมดเหรอ
มันมันดอนไปเลยนะ
กระเด็นนะ
คือแบบเนียนแบบมีราศี
กินหน่อยแอนก็ใช้นี่
หอมมากเลยค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
แตก
สุดยอดสุดยอด
แตกกันดิ
โอ้เก่งนะเนี่ย
โอ้ผู้ใดเรื่อยนี่
โอ้พี่ออ ดี ไอ วาย
ผู้ใดเรื่อยนี่
ได้ยังพี่
มันคือมันกระดกอย่างนี้เหรอ
หาเขาเจ้าจะหักบงเนาะ
เป๊ะ
เขาเรียกว่าอะไรจำริบเลยมันนี่นะ
จำริบ
มามามาอย่าไปเต้น
ไปแล้ว
โอ้ย
ทำอะไรกันสนุกสนาน
แกเป็นพี่อ๋อแกทำเป็นทุกยอดยอดเลยนะคะ คือคือพี่อ๋อแกเป็นคนน่ารักชอบสไตล์การเต้นของแกเพราะว่าแกจะเต้นเหมือนคนที่บ้าน
อุ้ยอันเจ้าเจ้าไป
เขาจะเต้นอย่างเงี้ย
คลิปที่ไปเพชรหรัตน์เนาะ
เหมือน
ต้องไปดู
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ต้องไปดูตอนตอนอยู่สหรัฐ
โอ้พี่อ๋อพี่อ๋อแกอยู่เมืองนอก
พี่ราชเออบอกงานงานวันเกิดงานวันเกิดเพชรสหรัฐ
อ๋องานวันเกิดเพชรทำไมคะพี่อ๋อ
โอ้ยปล่อยทุกอย่างแล้วเมียไม่ห้ามเลยเนาะ
ไม่เมียก็อยากให้พี่เต้นมีความ
พี่โอเอาตรงกลางไม่ได้เหรอคะพี่
ก็เนี่ย
มันคด
อันนี้คือพี่อ๋อจะทำประตูห้องน้ำให้กับ
ขยับมาตรงนี้ได้ไหมคะนี่นี่
พี่อ๋อเต้นในยุค เก้าสิบ ใช่ค่ะที่บ้านเอสเขาก็เต้นอย่างนี้ค่ะวัยรุ่น
กำลังทำประตูห้องน้ำนะคะย้อนปวดเที่ยว
แม่ผู้ใหญ่มาช่วยนะคะ
เพียงแยกประตูเลยจะเข้าเป็นคนแรก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอยากถามอยากถามพี่ดอนว่ามีความรู้สึกว่ายังไง
อ้าว
ทำไมไม่ไม่อยากถามว่าถ้ามีที่ปลดทุกข์ก็ทำยังไง
ฮะ
มีที่ปลดทุกข์แล้วเนี่ย
มีที่ปลดทุกข์ก็สบายสิครับ
มีที่ปลดทุกข์ก็ใช่ไหมจะได้ไม่ต้องทุกข์ไม่รับมุก
มีการ
โอ้ยผมไม่รับมุกอยู่แล้วผมเอาเอาเอาตรงๆเลยผมถ้ามีถ้ามีทุกข์ก็ต้อง
ปลดทุกข์
มีที่ปลดทุกข์ที่ปลดทุกข์แล้วก็
อ๋อแค่ปลดทุกข์แค่อย่างนี้อย่างเดียวบอก
ใช่
เรื่องทุกข์อื่นแล้วเราไม่ต้องสวดมันบอก
เอาลงที่เดิมเลยลงที่เดียว
นี่เขาทำห้องน้ำให้ไม่ดีใจเหรอ
อ๋อพื้นเหมือนกันครับผม
เอาเอาภาษาภาษากลางดีใจไม่ใช่ภาษากลางพื้นเลยเขาบอก
ไปเจอฟอร์ดไปเจอฟอร์ดไอ้เอารถฟอร์ดด้วย
<laughs>
เจ็บ
กกลิ้นอยู่ เพราะจะทาลิ้นบ่อยเลยเจ็บ
โอ้ไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยเลยเจ็บเนาะ
ไม่เป็นไรสุดยอดใช่ไหมเนี่ยขนาดขนาดจังหวะที่ดีเลย
ไปหาคน
มันเป็นคนที่รักนะ มันเป็นคนแบบว่า คัดใจ
ก็จริงๆลุงคิดว่าช้านี่ก็ด้วยการนี้ด้วยแล้วก็ถึงเราจะไม่ได้ไม่ได้ช่วยตรงนั้นแล้วก็ช่วยตรงนี้
ไม่ไม่บางทีเราอาจจะมาหาเห็ดนะฮะบางทีเราอาจจะมาหาเห็ดอาจจะได้ใช้ห้องน้ำที่เราสร้าง
คนเดียวก็หาเห็ดกันไกลนะคะ
ก็ไกลได้เขามานี่ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะร่วมด้วยช่วยกันแต่ละ แต่ละช่องนะคะทุกๆช่องนะคะ แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันทุกๆช่องนะคะ
สมอน Channel
ว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้อะไร อ่า จนสุดเนาะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณตอนนี้ก็ นัวเนียไปหมดนะคะ เสียงดังดังพี่น้อง
มือจะ
เสียงสังกะสี จ้าเว้าไผเว้ามันเนาะค่ะเนาะปากไผปากมัน ไปอีกแบบเนาะค่ะ มันผิดมองไหน นักข่าวก็ไม่มีคนดู โอ้ค่ะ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  สวัสดีแม่มาโต้ยสวัสดีนะคะแม่ละไม ใช่ค่ะ เราจะพากันขับนะคะหลังจากนี้ นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะขอบคุณค่ะแม่ละไม ไม่ค่ะเขาไม่ต้องการเรานะคะ
โทษ ผู้ใหญ่ถ่ายไปถ่ายมาชนกันเองแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
โยกย้ายเดี๋ยวเขา มีผลงานค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะง่ายๆสั้นๆได้ชื่อเอง
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะนี่
และ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่ค่ะพี่เดียวที่คุณบายเนาะ เอาหน่ะมันบัตรเสือกค่ะพี่น้อง
มีของมาทั้งดอกกัน
พี่พี่ยูทูบเบอร์แล้วก็ทีมลุงพลป้าแตนนะคะ ใช่ไหมน้องเรามาบัตรเสือก ว่าน้าตาย น้าตายเรามาบัตรเสือกเหรอ
ไม่ใช่
เอ้า
ฮะใครว่ามาบัตรเสือก
หวย
อ่ะไม่ได้มาบัตรเสือกผู้ใหญ่นี่ประกาศอยู่น่ะจะไม่ได้
แม่บอก เอฟ ซี แล้วว่าเขาเสือกมาโหลดผู้ใหญ่ประกาศเขาได้ยินเขากับมาเขาบอกมีหนังสือ
เขาบ่มีหนังสือแล้วเขาอ่านบอก
ผู้ใหญ่ประกาศเขาได้ยินเขากับมา
เขาได้ยินอยู่มักกะโหลใหญ่กระโดดทั่วบ้าน
เพื่อนเราโป่งไหม
แต่พูดแล้วเมื่อเช้านี่ไงว่าทางอำเภอเขาขอความร่วมมือ
ได้ยินแล้ว แต่ว่าเราน่ะไม่มีหนังสือเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นกระดาษนะแม่ป้า
บ่ได้เชิญน่ะนะบ่ได้เชิญแต่ว่า
ลูกก็เลยเอิ้นเจ้าของว่าเสือก
ยา เรื่องนี่บ่ มีปัญหา
เสือก
เอาอีก
อะไรพี่อ๋อ
เรือสองอีกแล้ว
เราจะทางปาก
เพราะว่าเราน่ะได้ยินจากปากผู้ใหญ่ว่าเขาขอความร่วมมือ แต่มาแล้ว
จากเสียงตามสาย
จากเสียงตามสายเพื่อเลิกโขงนะบ้านเขา
ฮัลโหล
ไม่ใช่
เมื่อเช้านี่ก็ผู้ใหญ่ก็ไปแจ้งที่นู่น
ที่ที่จะที่หน้าร้านมาต่อยเนาะก็ได้ยินกันทุกคน
แล้วก็ผู้ใหญ่ก็มา
ไม่มีหนังสือไม่เป็น
หลังคาเสร็จแล้วตอนนี้ก็ผนังนะฮะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
ตอกเสร็จ ย้ายดันดันจ้าสามพันแล้วจริงอ่ะ โอ้ยดีใจมากมาก สามพันแล้ว
สวัสดีค่ะแม่ขอสวัสดีนะคะ แม่ขออนุญาตต่อคลิปนะคะเพราะว่าคลิปยังไม่เสร็จแต่ห้องน้ำกำลังจะเสร็จแล้ว เอฟ ซี ดูกันไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปไหนเด้อ ซ้ายนะคะ หลังเสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้างหน้านะคะแล้วก็ประตูเนาะเดี๋ยวเราก็จะกลบหลุมนะคะให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะทำประตูนะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนทางนี้ไปดูทางนี้
เดิมแล้วครับเดิมแล้ว ได้ถังน้ำแล้วนะครับ ส่องดูกันเองแล้ว ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยครับ
หลังจากสร้างห้องน้ำเสร็จนะฮะก็มีการ ทดลองใช้แล้วนะฮะ
ไทยบ้านนอกก็ไม่ลดละความพยายามเนาะ เอาให้ได้นะครับเอาให้ได้นะครับ โอ้ หมอนี่ก็เอาจริงๆนะฮะ
พี่ดอนต้องต้มไก่แล้ววันนี้สี่พัน
ฮะพี่ดอนต้มไก่นะฮะ
ยังไม่เรียบร้อยดีเนาะเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยว มาแล้วครับไทยบ้านนอกมาแล้ว โอ้ก็ยังอุตส่าห์มานะฮะ ก็ยังอุตส่าห์มานะครับ ช่างพงครับจะเดินเดินชนไหม เออ
บ่ข้าวของได้ปูนเอายาวเลยผสมกรอบเลย
นี่ครับ
เลยวันนี้
พอฝนตกมารอบเดียวหายหมดเลย
เพื่อใช้ถ่านเทียน
เขาใช้ถ่านนะ
ใช้ถ่านเทียน
ใช้ถ่านนะ
ขอบคุณนะแล้ว
เออ
นี่ครับคือน้ำใจของ ลุงนะครับผม
ทำให้
แต่ว่าลุงก็จะเรียกผม
พี่ดอนพี่ดอน
ข้างหน้า
ทำไมหันหน้าไปหาเมียคนเดียว
ข้างหน้านี้
ให้หันหาไป
ข้างหน้าป้ายข้างหน้าป้าย
หน้าป้ายหน้าป้าย
ข้างหน้าป้ายค่ะรบกวนด้วยนะคะสวัสดีค่ะพบกับช่องมาต่อย Channel นะคะวันนี้เรามาส่งมอบนะคะส่งมอบห้องน้ำให้พี่ดอนนะคะ ส่งมอบห้องน้ำนะคะ
พี่อ๋อบอกเขาด้วยไม่ต้องเสียงดังเขาโทรมาแล้วเนี่ย
อย่าเสียงดังกันเลยครับเด้อ เงียบ
สนาน หยุดนะคะไม่ต้องอดังแล้ว
เป็นการส่งมอบห้องน้ำนะคะ ก็พี่ไทยบ้านนอกกำลังทำป้าย
เอาอะไรเขียน
ทาน
แกเขียนได้ดีเนาะ
อัคระแกตรงทุกตัว
นั่นแหละห้องน้ำสามัคคีร่วมใจ
อยู่เทิง
โอเคครับผม
ใครตั้งให้ชื่อห้องน้ำ
พวกเราร่วมใจสามัคคีกัน
นี่ครับ อนันต์ครับอนันต์ เสนอหน้า
ครับ
ครับขอบคุณครับ
สายสายแม่สายดู
ทุกคนนะครับ
นี่ก็คือน้ำใจของ ทีมลุงนะครับผมก็นี่ก็ลุงก็โอเคครับผมก็ถ้าใครไม่รู้ว่าลุงเป็นยังไงก็มาถามผมได้นะครับผม
ครับผม คือเราทำเราทำตรงนี้ขึ้นเพราะว่า เราเห็นผู้หญิงมาเยอะ ครับผู้ชายนะเข้าตรงไหนก็ได้
ผมก็บอกว่า
แต่ผู้หญิงเนี่ยมันต้องมิดชิดหน่อยนะครับ ก็เลยถือโอกาสทำให้เพราะว่ามันไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะ ซื้อท่อแล้วก็ซื้อ ก็หานมาทำ
แต่ว่าดีใจมากเลยนะ
นี้เราจะได้ เวลา เวลาชาวบ้านที่เขามานะเขาจะได้มาใช้บริการไม่ต้องเดินไปไกลครับหรือไม่ก็ไม่ต้องขับรถเข้าไปในบ้าน
มีว่ามีว่าจะสาบานแล้วคอยก็คือเดี๋ยว
เจ้าต่อท่อใส่เด้อฝาอยู่ขาไม่ท่อแล้ว ท่อสี่หุ่นเราจะเบิ่งเลยเขาต่อแล้วต่อมาจะเป็นตัวระบายแก๊สขึ้นบนนะ
ต้องระบายนะไม่ระบายนะ
มันจะปุ้ง มันจะปูด
อะไรมันจะพูด
พี่อ๋อมันจะพุ่ง แก๊สมันเป็นแก๊ส แต่ว่าเราเราปล่อยรูไว้งั้นน่ะ ใครจะเท่าต่อมันกลายเป็น
ป้ายนี้ก็จะโอเคนะครับป้ายนี้ก็
ห้องน้ำสามัคคีรวมใจ
ถ้าใคร
ต้องหมุนอีกด้านหนึ่ง
ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะครับ ติดต่อมาได้ที่
แม่ฮันนี่เอาสายแม่ฮันนี่ออก
ช่างบงครับผม
ครับ
วีออสครับผม
มีออสด้วยเหรอ ไทยบ้านนอกด้วยไทยบ้านนอกด้วย
ไทยบ้านนอกนะครับ
พี่ไทยบ้านนอกเด้อนะคะ
วันนี้ก็ได้รถไทยบ้านนอกนะครับขนสังกะสีที่บ้านมา
ขอบคุณไทยบ้านนอกด้วยนะครับแอนไทยบ้านนอกด้วยนะขอบคุณครับ
รื้อออกนะครับ
ทีมงาน
ก่อนเราทำเป็นที่พัก
ของลุงแล้วก็ทีมงานที่ว่า
ยูทูบเบอร์เรา
นะครับจะทำใหม่
ว่ากันเจ็บดิ่งเนาะ
ส่วนสังกะสีอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะทำให้ป้าฮันนี่นะครับอันนั้นเป็นซิงค์เบอร์สี่นะครับหนาสุดประมาณหกเจ็ดแผ่นนะครับ กว้างบ้านก็น่าจะได้อยู่ ตอนที่เรารื้อใช่ไหมเพิ่งที่ผมรื้อออกนะน่าจะความกว้างน่าจะน่าจะพอหลบฝนได้เนาะ
โอเคครับจะ
เดี๋ยวก็ไปทำให้ป้าฮันนี่ต่อนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์คนอื่นนี้พอจะอะไรที่ช่วยได้พอช่วยนะครับ
แต่ผมได้ห้องน้ำนะ
ครับ
ดีใจกับแม่ฮันนี่ด้วยค่ะ
อันนี้มีความหมายนะครับ
ครับผม
ทุกคนมีทุกข์ก็ต้องปลดทุกข์ถ้าปลดทุกข์ทุกคนก็จะ หมดทุกข์
มีอะไรทุกข์ก็มาปลดตรงนี้นะครับผม
ทำอะไรใช่ไหม
ผู้ใหญ่นะคะ
จะไลฟ์ไหมล่ะ
ครับครับผมยินดีครับยินดีครับ
ก็ทีมยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะยูทูบเบอร์สายลุงทุกท่านนะคะที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะสร้างห้องน้ำนะคะเพื่อปลดทุกข์นะคะให้กับ พี่ดอนน้องเดฟนะคะแม่เพียรแล้วก็ทุกทุกท่านนะคะที่ผ่านมาทางนี้นะคะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าลุงจะสร้างภาพสร้างอะไรครับลุงมาสร้างห้องน้ำให้ผมก็ดีใจมาก
ทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ไม่สร้างภาพแต่ว่าสร้างจริงนะครับผม